นี่จะสร้าง user มาอีกคนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งสร้าง user เป็น manager ก็ได้ manager manager แล้วก็ assign กลุ่ม assign กลุ่มเป็น manager ไป
Assign เป็น
Manager User Group
Manager คนเดียว
ใช่ใช่ ทีนี้เราใช้อีกเบราว์เซอร์หนึ่งให้ user คนนี้ login เข้า admin manager โอเคเราจะมาดูเรื่องสิทธิ์มันก็จะมีเบราว์เซอร์ที่เราเป็น Super User อยู่กับเป็น Manager อยู่ ตัว Super User ก็ให้มาที่ Option Option แล้วก็ดูตรง Permission กำหนดให้ Manager สามารถ Access เข้า Admin Interface ได้โอเค Save ก็มาดูคนที่เป็น Manager โอเคเข้าได้
อืมต้องไปกำหนดสิทธิ์ก่อนนะครับ ว่าให้ manager เข้าได้
ใช่ใช่ ตอนนี้ Manager จะสามารถ เพิ่มแก้ไขแล้วก็ลบได้ นี่เดี๋ยวเรามา ลองเปลี่ยนสิทธิ์ของ Manager ไม่ให้ ไม่ให้ลบข้อมูล ก็ตรง delete ก็เปลี่ยนเป็น deny เปลี่ยนเป็น deny แล้วก็ save คือไม่ให้ลบข้อมูล ก็มา refresh ที่หน้าเว็บ ตอนนี้ปุ่มลบมันยังอยู่ ให้เรามาที่หน้าของ table นี้ table นี้มันจะอยู่ใน view ของ customer ที่เติม s ตรงไฟล์ view dot html แล้วก็สร้างตัวแปรชื่อ can do ขึ้นมา can do
ทำไมต้องใช้ตัวใหญ่ ตัวแปร
ใช้ตัวใดก็ได้ แต่ว่าของ Joomla เขาใช้ตัวใหญ่มา เดี๋ยวเผื่อไปเห็นของ Joomla จะได้ไม่งง can do แล้วก็คลาสเป็น content helper ของตัวนี้นะ get action จะยาวๆนะ get action ตรง get action ก็ใส่ชื่อ component ไป ก็จะมีให้เราไปคุม ปุ่มเราตั้ง if คุมปุ่มลบไว้ if can do get call dot remove หรือเปล่า call dot delete โอเค เอาปุ่มลบไปไว้ใน ตัว if ตอนนี้มันก็จะเช็คกับ user ที่กำลัง login อยู่ว่าสามารถลบข้อมูลได้ไหม ก็ไป refresh ที่หน้าเว็บดู เอาปุ่มลบมาลบ
ครับ
ถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนเป็น อนุญาตใหม่แล้วก็เซฟแล้วก็กลับมาดูปุ่ม delete ก็จะมา นี่เราก็ไปใส่ให้มันครบทุกปุ่มเลย คือตัวเพิ่มกับตัวแก้ไข
ตัว แก้ไขกับตัวอะไรนะ
เพิ่ม add
อ๋อ
ทีนี้ตัว add เราจะใช้ call อะไร เราก็ไปดูที่ตัว asset ตัวไฟล์ asset มันจะมี ถ้าเกิดเพิ่มข้อมูลเขาใช้ call create แล้วก็เอา call create มาใส่ ถ้าเกิดเป็นแก้ไขเขาก็จะใช้เป็น edit call edit ก็เอา call edit มาใส่ แค่นี้มันก็จะสามารถเช็คตามสิทธิ์ได้แล้ว ติดตั้งเสร็จแล้ว
อืมของผมผมมันยังขึ้นอยู่เลย
คืออะไร
มัน edit อยู่
ก็ไปตั้งไม่ให้มันเลื่อน
อ๋อใช่ใช่
ต้องไปกำหนดสิทธิ์ก่อน เดี๋ยวเราก็ย้ายตัว component ไปฝั่งหน้าเว็บ เราก็ไปสร้าง โฟลเดอร์ component ของเราไว้ฝั่งหน้าเว็บ ฝั่งหน้าเว็บจะมีโฟลเดอร์ component อยู่ เราก็ไปเพิ่มตัว component ของเราของ m example ซึ่งเราโอเค สร้างไว้แล้วก็เดี๋ยวไปก๊อปตัว control controller model ก็ view มาที่มันยังไม่มีอะไร ก๊อป controller model แล้วก็ view จากฝั่ง admin มา มาวางไว้ฝั่งหน้าบ้าน
อืมแป๊บนึงก็อันเดิมเอ่อ example อะ
ใช่ใช่
ก็เลยนะ
ก็ก๊อป controller model view เอามาไว้ที่ตัว com m example ที่อยู่ฝั่งหน้าบ้านโฟลเดอร์ component มันจะมีฝั่ง admin กับฝั่งหน้าบ้าน ฝั่งข้างนอก
Controller Model แล้วก็ View
ใช่ใช่
โอเค